สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็โต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยของเรานะคะนำเอาสร้อยข้อมือ2สลึงนะคะมาให้ได้ชมลวดลายกันวันนี้ก็คัดมาประมาณสัก10กว่าลายค่ะสำหรับลายแรกค่ะจะเป็นลายที่แบบ two-tone นิดนึงนะคะสายด้านหนึ่งจะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะแล้วก็สายอีกด้านหนึ่งจะเป็นลาย บิดแบนนะคะแล้วก็เล่นเป็นสายคู่แบบนี้ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ตอนสวมใส่ใช้งานก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยนะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 10 สำหรับข้อมือ 14.5 นะคะถึง 16 เซนติเมตรจะสามารถใส่ข้อมือเส้นนี้ได้พอดิบพอดีเลยค่ะ น่าจะถูกใจกันนะคะสำหรับเส้นที่2นะคะเส้นที่2ก็จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายปี่เซียะค่ะ นี่ค่ะ ปี่เซียะ นะคะสำหรับเส้นนี้มีความยาวอยู่ที่16เซนติเมตรค่ะ นะคะตัวปี่เซียะนี่สวยมากๆนะคะงานละเอียดมากๆนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีกิมตุ้ง3ตัวด้วยนะคะแล้วก็ตัวบริเวณท้องนะคะก็ยังมีเหรียญจีนนะคะตัวเท้าก็มีอักษรจีนมงคลอีกด้วยนะคะสายสร้อยนะคะจะเป็นสายที่เราเรียกว่าลายเบนซ์นี่ค่ะแล้วก็ตัวจับตัวนี้นะคะเก๋มาก งานสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวลองทาบข้อมือสวมใส่ให้ดูนะคะว่าตอนใส่ออกมาแล้วจะแบบน่ารักประมาณไหนนี่ค่ะใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะเป็นลายที่2เป็นไงบ้างคะใจสั่นๆกันบ้างหรือยังนะคะลายถัดมานะคะยังคงอยู่กับแบบงานแนวแนวแฟชั่นกันสักนิดหนึ่งลายนี้ก็จะเป็นลายแบบ จมูกเขาเรียก pig nose นะคะเป็นแบบคล้ายๆงานแพพวก Hermes นะคะแล้วก็สายก็จะเป็นลาย โซ่ฝรั่ง นะคะแบบเงาๆสำหรับลายเมื่อสักครู่ลาย pig nose นี่นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ข้อมือประมาณสัก 16.5 ค่ะ นี่นะคะรีวิวใส่สวมใส่ให้ชมกันด้วย เป็นไงบ้างเอ่ยสวยไหมนะคะหวังว่าจะถูกใจนี่แค่3ลายนะคะมาดูงานแนวลงยากันบ้างดีกว่าวันนี้จัดมาให้ดูกันหลายแบบเลยค่ะอันนี้จะเป็นงานลายสายเบนนะคะแล้วก็ลงยาด้วยตุ้มสีเขียวนะคะ มีพิกุลนะคะ นิดนึง กลิ้งได้ทุกอันเลย นี่ค่ะ สวมใส่ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบไหมน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 15.5 ค่ะ ไปดูกันอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นงานลงยาเช่นกันสำหรับเส้นนี้นะคะก็น้ำหนัก2สลึงความยาวจะอยู่ที่15ค่ะตัวสายจะเป็นลายเกล็ดดาวค่ะ ลายเกล็ดดาวแบบนี้ แล้วก็ตัวตุ้มนะคะก็จะมีแต่งสีน้ำเงินเม็ดกลางนะคะแล้วก็เม็ดข้างๆเนี่ยก็จะมี3สีค่ะ ตัว ขั้วนะคะก็จะเป็นแบบงานลงยาอีกด้วย สวมใส่นะคะตอนใส่ขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ดูใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ดูเล็กเกินไปสำหรับคนที่แบบว่าชอบงานลงยาแล้วก็ดูตันๆสักนิดนึงมาดูอีกสีหนึ่งค่ะเป็นงานลงยาพาสเทลสีชมพูนะคะสำหรับสีนี้กำลังเรียกว่ามาแรงมากๆค่ะ ตัวเม็ดนะคะจะเป็นลงยา นี่ค่ะเพื่อนๆชมดูว่าสีมันจะแบบ สีชมพูอมม่วงนิดๆนะคะคือจะให้ดูแบบหวานๆออกแนวน่ารักน่ารักค่ะสายก็จะเป็นลวดลายเบนซ์ นี่ค่ะแล้วก็หัวนะคะสวยมากมีตัดลายบนหัวขั้วแบบนี้ด้วย นะคะ นี่ค่ะสวมใส่นะคะใส่ออกมาก็จะดูแบบหวานๆน่ารักน่ารักเต็ม จะว่าไปก็ไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่ได้ดูเล็กเกินไป นะคะสวยมาก ถัดมาเป็นลายที่เรียกว่าคล้ายๆกันนะคะเมื่อลายเมื่อสักครู่นะคะสีชมพู3เม็ดเลยก็จะเป็นความยาวอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตร ส่วนเส้นนี้นะคะก็จะมีแบบ ชมพูพาสเทลนะคะแล้วก็มีแบบตุ้ม แซมสีอื่นๆด้วยเรียกว่าแซมสีอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็คั่นด้วยลายมีนาน่ารักมากค่ะสำหรับเส้นนี้ความยาวจะอยู่ที่ 15.5 แล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ใส่ ข้อมือ นะคะประมาณนี้ สวยเนาะเนี่ยหลายๆท่านก็ มาสไตล์ลงยานะคะใครเบื่อสีเขียวสีแดงกันแล้วนะคะก็จะแบบควรจะ นี่ค่ะ ควรจะใช้ ควรจะเปลี่ยนมาเป็นสีพาสเทลบ้างนะคะ นี่ค่ะลายมังกรถัดมาจ้า ก็จะเป็นงานลายมังกรคาบแก้วตัวแก้วเนี่ยนะคะก็จะซูมให้ดูนิดนึงว่าจะเป็นลายแบบแก้วแบบโคมนะคะจะว่าไปก็คือจะกลมก็ไม่กลมนะคะแล้วก็จะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยมคือมีความน่ารักแบบนิดหน่อย นะคะนี่ค่ะแล้วก็ตัวสายก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะนี่ค่ะ สายลายเบนซ์ก็จะดูแบบแข็งแรงนี่ค่ะ จืดนะคะ3 นี่ค่ะ โอเคต่อมานะคะก็จะเป็นแบบลายสายนี่ค่ะ สายลายเบนซ์นะคะแล้วก็ตุ้มตรงกลางก็จะเป็นลายแบบตะกร้ออันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบงานที่แบบว่าไม่แบบตุ้มเยอะเกินไปนะคะคือขอให้มีตัวแต่งเล็กๆน้อยๆก็พอนะคะเม็ดกลางจะเป็นเม็ดสีแดงนะคะแล้วก็ตุ้มตัวข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบเงาๆล้วนๆสำหรับตัวนี้นะคะจะค่อนข้างยาวนิดนึงคือความยาวอยู่ประมาณ17เซนติเมตรนะคะเวลาสวมใส่ออกมานะคะก็จะดูแบบ หวานๆเบาๆอย่างที่บอกค่ะว่าแบบว่าเขาก็จะไม่ดูแบบ เยอะเกินไปนะคะเป็นตุ้มแบบห่างๆด้วย แล้วก็ในแบบเดียวกันนะคะเราก็จะมีงานที่เป็นแบบ2สีด้วยนะคะตัวตะกร้อเนี่ยก็จะเป็นลงยาสีขาวและแดง นี่ค่ะแบบเดียวกันเลยนะคะ เส้นนี้ความยาวก็จะมีอยู่ที่ 16.5 17 เซนติเมตรนะคะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะถัดมาเอาลงยาอีกสักหนึ่งเส้นนะคะที่อยากจะแนะนำตัวนี้จะเป็นงานแบบว่าตัวบีดตรงกลางจะเป็นตัวโคมนะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น แบบเป็นพลอยนิดนึงค่ะกิ้งสามารถกลิ้งได้ทุกชิ้นเลยนะคะจะพวกคล้ายๆพวกงานแบบแพนโดล่านิดนึงนะคะนี่กลิ้งกลิ้งหน่อย นะคะ ประมาณนี้ ฮึดฮึด นะคะตัวสายค่ะก็ยังคงอยู่กับลายเบนนะคะยอดนิยมฮิตตลอดกาลแล้วก็สายลายนี้ใครเคยใส่ก็จะพอทราบนะคะว่าแบบถึงแม้จะดูใหญ่แต่ก็ดูแข็งแรงพอใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับเส้นสีแดงโคมนี้นะคะเรามีความยาวอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ น่ารักมากเลยตัวโคมเนี่ยตรงกลางเห็นไหมคะเป็นดอกไม้ด้วย งานละเอียดมากๆเก็บรายละเอียดได้ดูดีมากนะคะ เหลืออีกสัก 2-3 เส้นนะคะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปตรงกลางก็จะเป็นตัวชิ้นนี้นะคะเส้นนี้ ความยาวโอ้ใช้ได้เลยค่ะ 16.5 ถึง 17.5 นะคะเป็นลายเบนซ์แล้วก็มีแต่งตุ้มนะคะตุ้มเล็ก ทั้งหมด4ชุดนะคะแล้วก็ตัวกลางก็จะเป็นตุ้มตัดลาย1เม็ดโตนะคะแล้วก็เป็นตัดลายด้านข้างขนาบเอาไว้ ตอนสวมใส่ใช้งานอ๋อมีความน่ารักพอสมควรเลยค่ะแล้วก็เส้นนี้ก็ค่อนข้างยาวด้วยนะคะ17 17.5 ค่ะก็สำหรับลายสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะแล้วก็แต่งเม็ดฉลุแบบนี้มีลายพิกุลขั้นด้วยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะก็ไม่ยาวมากค่ะจะมีความยาวอยู่ที่15เซนติเมตรค่ะแล้วก็สวมใส่ใช้งานค่อนข้างสวยงามนะคะ นี่ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปของทางร้านนะคะแล้วก็ถ้าถูกใจชิ้นไหนชอบ เส้นไหนนะคะก็สามารถ capture ภาพเอาไว้แล้วก็ทักทายมาทาง Facebook นะคะหรือ ไลน์ หรือ IG ก็ได้นะคะติดต่อพวกเราได้ทุกทางเลยก็สำหรับวันนี้แอดมินโอนะคะขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวลวดลายสวยๆให้ชมเพิ่มเติมกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะฝากติดตามและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ